สวัสดีค่ะ Good evening Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ พ้อกันตอนเย็นๆ นะคะ กี่โมงแล้ว ขอใส่แว่นตาก่อนนะคะ 2 ทุ่ม 25 นะคะ ตอนแรกแม่บ้านว่าสิอัดวิดีโอนี่ล่ะ แม่บ้านขี้คร้านอัดคลิปวิดีโอ แม่บ้านเลยไลฟ์สดเลยนะคะ เพราะว่าสิได้เป็นคลิปวิดีโอไปในตัวเลย บ่ต้องมาอัดคลิปลงยากนะคะ วันนี้นะคะวันอาทิตย์ หว่างแลงแม่บ้านก็ไลฟ์สดเฮ็ดขนมถ้วยฟูว่าซั่น รู้สึกว่ามันจะผิดสูตรผิดหยังจักหน่อยนี่ล่ะ มันละบ่เป็นไหว่าซั่น มันฟูหลาย ฟูจนมันแตกออก รู้สึกว่าเฮ็ดผิด เฮ็ดขนมไทยนี่เฮ็ดยากกว่าขนมฝรั่งอีกเนาะ อบขนมเค้ก อบคุกกี้ เฮ็ดตามแป้งซี้มันก็เป็นของมันเลยจั่งซี้นะ อันนี้ขนม excuse me <laughs> คันขนมไทยเฮ็ดบ่ถูกสูตรนี่ก็บ่เป็นว่าซั่นเถาะ ก็บ่หอมบ่แซ่บจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลย เอ้ย เซาซะก่อน ก็เลยโอเค ขนมถ้วยฟูก็เลยบ่ได้กินว่าซั่นเนาะ <laughs> ทดลองนึ่งอยู่ห้าเทื่อบ่ได้จักเทื่อ เอา สมบ่ได้ไปเป็นแม่ค้าคือเขาว่านั่นล่ะ แต่ว่าแม่บ้านว่าแม่บ้านเที่ยวหน้าแม่บ้านสิเฮ็ดขนมชั้น จะทำขนมชั้นนะคะ คราวหน้าจะทำขนมชั้น วันนี้นะคะ เอาวันอาทิตย์จิบจักหน่อยก่อนนะคะ จิบจักหน่อยก่อน เมื่อคืนแม่บ้านทำงานนะคะ เมื่อคืนทำงาน เมื่อคืนทำงาน แต่เมื่อคืนวันเสาร์ทำงานนะคะ คืนวันอาทิตย์ก็บ่ได้ทำ แต่ว่าสิทำอีกวันหนึ่งก็คืนวันจันทร์นะคะ แม่บ้านสิมาแชร์ประสบการณ์ที่ทำงานให้ฟังนะคะ เฮาก็สิเว้า ขออภัยนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ว่า คันเพื่อนๆ ว่าบ่เว้าภาษา คันเพื่อนๆ ว่าบ่เว้าภาษาไทย ภาษากลาง แม่บ้านก็อาจสิเว้ายากจักหน่อยนะ มันอาจจะติดๆ ขัดๆ ว่าซั่น เว้ามาดูหลายก็บ่คล่องจักเทื่อจั่งซี้นะ <laughs> สวัสดีคนไทย <laughs> ก็เว้าได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันบ่คล่อง ให้แม่บ้านเว้าอีสานซะเนาะ แม่บ้านก็สิเว้าภาษาอีสานที่มีคำภาษากลางที่เป็นอันนี้ให้ฟังง่ายขึ้นจั่งซี้นะ ส่วนมากแม่บ้านคิดว่าเพื่อนคนไทยก็อาจสิได้เบิ่งหนังละครอีสานหลายแล้วล่ะ อาจสิรู้จักความหมายคำอีสานหลายหลาย คือจั่งเฮารู้จักส่ำคำเหนือเป็นบางคำ คำใต้เป็นบางคำเนาะ เอา บ่ว่ากัน เอาเริ่มนะคะ เมื่อคืนนี้แม่บ้านไปทำงานอยู่วอร์ด แม่บ้านบุ๊กนะคะ แม่บ้านเป็นเอเจนซี่ บุ๊กเฮ็ดงานอยู่ Green Zone Green Zone คือเป็นวอร์ดที่บ่มีโควิดนะคะ เป็นวอร์ดที่เป็นอันนี้ แต่ว่าแต่ละวอร์ดก็เป็นการรักษาแต่ละโรคเฉพาะทางจั่งซี้นะ วอร์ดที่แม่บ้านเฮ็ดมื้อคืนนี่เป็นวอร์ดที่ว่ารักษาเกี่ยวกับพวกตับ พวกแอลกอฮอล์จั่งซี้ alcoholic จั่งซี้แหม พวกติดเหล้าติดยา เป็นกับไตกับตับไตจั่งซี้นะ
I just made a new invention.
Yeah? No, yes, darling. No, don't do like that. Come on.
But it's good. See, look. You can like wear it.
Please take back, please.
Okay.
Okay, thank you. Shut the door. <laughs> นี่ล่ะค่ะไลฟ์สดนี่ <laughs> วอร์ดแม่บ้านที่เฮ็ดมื้อวานมื้อคืนนี่ก็เป็นวอร์ดที่เกี่ยวกับโรคตับ พวกเป็น alcoholic เป็นโรคเกี่ยวกับนี่ละนะคะ ก็เป็น Green Zone ล่ะ แม่บ้านไปก็เริ่มงานเนาะ ก็เริ่มงานทุ่มครึ่ง ก็ handover ก็คือจั่งมาบอกรายละเอียด คือจั่งว่าเฮารับผิดชอบวอร์ดใดเป็นวอร์ดใดจั่งซี้นะ โอ้ เบ เข้าไปในวอร์ดแล้วก็เป็น bay ก็รับผิดชอบ bay นั่น bay นี่ แม่บ้านมื้อคืนนี่แม่บ้าน ตอนที่แรกแม่บ้านได้รับผิดชอบ bay หนึ่งนะ มันมี HCA อยู่สี่คน บาดนี้ซิสเตอร์ของวอร์ดนั่นเลยมาบอกแม่บ้านว่า senior nurse หัวหน้าใหญ่ของโรงพยาบาลนี่โทรมาบอกว่า อยากให้เธอนั่นไปโควิดวอร์ด วอร์ดที่เป็นโควิดนะ วอร์ดที่เป็น red zone เขาก็บอกว่าอันซิสเตอร์ก็ว่าฉันก็ขอโทษนะ เพราะว่ามันเลือกบ่ได้ ฉันจำเป็น เพราะว่าเขา คันมี bank staff กับพนักงานที่เป็นพนักงานเขา เขาสิเลือกเอา bank staff ก่อนส่งไป เขาสิบ่อยากให้พนักงานเขาไปจั่งซี้นะ ที่เป็นประจำอยู่หั้น เพราะว่าคันเกิดว่าติดว่าหยังเขาก็มีผลกระทบจั่งซี้นะ บาดนี้แม่บ้านก็เลย เอ้ย ทีแรกแม่บ้านก็ โอ๊ย ตายแล้วว่าซั่น อุตส่าห์หลีกเลี่ยง บ่อยากไป บ่อยากไปเฮ็ดงานอยู่วอร์ดที่เป็น red zone เที่ยวก่อนแม่บ้านก็มีปัญหา เพราะว่าแม่บ้านปฏิเสธ แล้วแม่บ้านก็เข้าใจผิด แม่บ้านเลยกลับมาบ้านจั่งซี้นะ ก็มีต้องเฮ็ดเรื่อง <laughs> หลายอย่างนะคะ อันนั้นจบไปผ่านมาแล้ว เขาก็เลยถามว่าเธอมีประสบการณ์ในการ mass training บ่ คือการทดสอบ สวัสดีนะคะ On and On นะคะ 1952 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนดึกนะคะ มาบอกประสบการณ์การ อันนี้ละ <laughs> ตามหัวข้อนะคะ มานี่ <coughs> แม่บ้านก็ว่าฉันทันได้มีประสบการณ์ เธอบ่มีก็บ่เป็นหยัง เขาสิสอน เขาสิไปเทรนนิ่งเธอดอก เขาสิไปทดสอบเธอดอก ว่าซั่น ก็เลยให้ไปชั้น 9 ว่าซั่น ตึก ตอนแรกแม่บ้านนึกว่าชั้น 9 ตึกเก่า เอ๊ะ มันอยู่ปล่องใดว่าซั่น บัดใดแท้อยู่ตึกชั้น 9 ตึกใหม่ว่าซั่นนะ โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะ มันใหญ่นะคะ มันมีหลายหม่องไป มันใหญ่ โรงพยาบาลที่แม่บ้านไป อันสมเป็นว่าเป็นโรงพยาบาลยามกลางคืนเนาะ ขึ้นไปชั้น 9 เปิดประตูเข้าไป ขึ้นลิฟต์ไปแล้ว เปิดประตูปึ้ง มีประตูเข้าไปในห้องนั้น มิดซีรีอยู่ <laughs> เปิดไฟอยู่ทางย่างมืดๆ แหม แม่บ้าน มันคือเงียบแท้ ไปหาอ่านป้ายเบิ่ง มันคือบ่ว่าอันนี้ มันให้อยู่หม่องใดว่าซั่น แม่บ้านเลยย่างออกไปทางหนึ่งก็บ่พ้อ แม่บ้านเลยย่างกลับขึ้นมาทางเก่า ก็เลยไปอีกทางหนึ่ง ไปพอดีก็มีคนสองคนถ่าอยู่หั่น เขาเลยว่า "I expecting you" ว่าซั่น ฉันรอเธออยู่ ฉันคิดว่าเธอต้องมาแหละ จั่งซี้นะ แบบมาทดสอบหน้ากาก เขาก็สิมีบันทึก เรคคอร์ดจั่งซี้นะ คือว่าผู้ใดมาเทรนนิ่งแหน่ ผู้ใดมาทดสอบแล้วผ่านบ่ผ่านในการใส่หน้ากากจั่งซี้นะ มันมีแม่บ้านทดสอบตั้งหลายหน้ากากนะคะ มันมีแบบว่าจักชื่อหยังแหน่ล่ะ แม่บ้านก็จำบ่ได้ เพราะมันมีหลายแบบ เอาแบบเว้าแบบรวมๆ นะคะเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ก็สิเป็นหน้ากาก ก็มีสายรัดอยู่ทางหลัง ต้องเฮ็ดที่แน่นๆ แล้วก็สิมีเหล็กที่ว่าให้บีบให้มันตามจมูกเฮาจั่งซี้นะ แล้วบาดนี้เขาสิมีการทดสอบ เขาสิมีแมชชีน แล้วเขาก็สิเจาะรู เจาะรูอยู่หน้ากากเฮา แล้วเขาสิมีท่อต่อไปหาแมชชีนเขา ต่อเครื่องทดสอบนั่นล่ะ เขาก็สิให้เฮาหายใจ ตอนแรกก็หายใจธรรมดา จัก 3 นาที บาดก็หายใจแรงขึ้น 3 นาที แล้วก็หันหน้า หันซ้าย หันขวา เขาสิประมาณว่าหน้ากากนั่น เขาสิบ่ให้อากาศเข้า เขาสิบ่อยากให้ บ่ให้มีหน้ากาก อากาศเข้ามาในหน้ากากเฮา บ่ให้มีรอยมีหยังจั่งซี้นะ หายใจยากยาก ทีแรก อันแรกๆ ที่เขาแม่บ้านใส่ มันคือยังมันหนา มันยังมันหายใจบ่อิ่มจั่งซี้นะ ลางคนก็มีปัญหาในการใส่หน้ากากก็บ่ผ่านจั่งซี้นะ จั่งซี้คือว่าใส่แล้วมันหายใจบ่ออก มันเป็นสีแดง มันมีเข็มวัด เข็มวัดคือประหลอดไปทาง คันไปทางซ้ายก็สีแดง สีเหลืองก็ตรงกลาง สีเขียวก็คือโอเค หายใจจั่งซี้นะ <laughs> สวัสดีนะโอ <laughs> สวัสดีจ้าพี่ปิ๋ว สวัสดีจ้า <laughs> มาเว้าเรื่องประสบการณ์ทดสอบหน้ากากที่เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลที่ว่าโควิดน่ะ บาดนี้ก็หายใจธรรมดาประมาณ 3 นาที หายใจแรงๆ deep breath หายใจจั่งซี้ 3 นาที แล้วก็หันซ้าย หันขวา ก้มหน้า เงยขึ้น จั่งซี้นะ แล้วบาดนี้ แล้วก็สิให้เว้าดังๆ เว้าดังๆ เว้า คันเฮาเว้าสื่อสารกันนี่ มันสิเป็นจั่งใด สิมีลมเข้าลมออกบ่ มันก็สิมีแนวทดสอบ บาดนี้พอเขาให้แม่บ้านก้ม ก้มจั่งซี้ ก้ม คือจั่งเฮาก้มสิเฮ็ดงาน ก้มสิเฮ็ดงาน แล้วก้มหาโตผู้ป่วยจั่งซี้ล่ะ มันก็ดังปี๊ดเลย คือว่ามันบ่ผ่าน มันมีลมเข้า อันแรกก็บ่ผ่าน อันสองก็บ่ผ่าน อันสามก็บ่ผ่าน อันสี่ก็บ่ผ่าน อันห้าก็บ่ผ่าน <laughs> บ่ผ่านจักอัน เพราะว่าเขาว่าหน้าแม่บ้านน้อย บาดนี้มันก็ใหญ่จั่งซี้นะ แล้วบาดนี้ มันลางเทื่อมันเลยมาหาคางเฮา มันบ่อยู่ซื่อ มันบ่เซาอยู่ส่ำนี้ มันเลยลงมานี่ มันก็มีป่อง มันก็มีช่องจั่งซี้นะ ลมเข้า แล้วบาดนี้ มีแบบอีกอันหนึ่งต้องมาดึงสายทางข้าง ดึงมันก็ฮัดอยู่หม่องนี้แม่บ้านเนาะ หายใจก็สิบ่ออก ว่าสิเป็นลม ก็เลยว่า โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดแล้วว่าสิแก้ออกได้บาดนี้ มันฮัดหลาย มันหายใจบ่ออกจั่งซี้นะ ปานนั้นเด้ เขาก็บอกว่า เธอบ่ต้องห่วงนะ คันใส่แบบนี้เขาก็สิมีหน้ากากใส่ แต่ว่าหมายถึงว่าคันเฮาผ่านจั่งซี้นะ บาดนี้ก็สรุปแล้วก็บ่ผ่าน ลองมาหลายๆ แบบ ลองอันแบบกลมๆ คือในโทรทัศน์ที่เขาเห็นหมอกลมๆ แล้วมีสีแดงซี้ก็บ่ผ่าน เขาก็เลยว่ามีอีกอย่างหนึ่ง อันเป็นคือจั่ง อัน สิว่าจั่งใดล่ะ ให้ค่อยสิเห็นภาพ คือนักบิน คือสิเขามีอันใส่จั่งซี้ ยามเขาแกะออกก็เว้าได้จั่งซี้นะ แล้วก็ใส่จั่งซี้ มันสิเป็นเซียว มันสิเป็นพลาสติกรอบ แต่ว่ามันใหญ่ แม่บ้านใส่บ่ได้ เขาบอกว่ามันใหญ่กว่าหน้าแม่บ้าน แม่บ้านใส่บ่ได้ สรุปแล้วแม่บ้านก็เลยบ่ได้ไป อย่าว่าซั่นว่าซี้ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ แม่บ้านโล่งใจว่าซั่นนี่ <laughs> ตอนแรก โอ้ย คิดยาก เฮ็ดจั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งซี้นะ แบบกะย้านน่ะ กะตื่นน่ะ <laughs> แต่ว่าเฮาทำใจแล้ว เที่ยวก่อนมีปัญหาก็คุยกับแฟนแล้วว่า โอเค คันเขาสิให้เฮาไปอีก ฉันก็สิไป แต่ว่าเฮาก็ต้องไปทดสอบการใส่หน้ากากก่อน คันเฮาใส่หน้ากากบ่ผ่าน มีลมแอะๆ เข้า ให้เฮาไปเฮ็ดงาน เขาป้องกันปานนั้นนะคะ เขาป้องกันประมาณว่าที่คนไปทำงานที่เห็นในโทรทัศน์ วัสนานะคะ ชาร์ป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วาสนานะคะ สวัสดีค่ะ เว้าเรื่องใส่หน้ากาก ทดลองหน้ากากนะคะ เมื่อคืนนี้ สรุปแล้วก็บ่ผ่าน ก็พอดีมีนางพยาบาลอีกคนนึงมาจากวอร์ดอื่น ก็มาทดสอบใส่หน้ากากคือกัน แม่บ้านก็บ่รู้ว่าลาวผ่านบ่นะคะ เพราะว่าแม่บ้านนี่ก่อน เขาก็เลยส่งแม่บ้านกลับ เพราะว่าคนขาดนะคะ คนขาดอยู่วอร์ดที่ทำงาน อันที่เป็นเรดโซนขาด คนขาด นางพยาบาลขาด HCA ขาดจั่งซี้นะ แบบว่าบ่พอ บาดนี้เขาก็เลยส่งแม่บ้านกลับไปวอร์ดเก่าที่เริ่มเฮ็ดงาน แล้วก็ไปเปลี่ยนคนใหม่มา เขาต้องการคนเขา พอดียายผู้นั้นลาวก็ ลาวชื่อว่าแคลร์เนาะ ลาวฮอมก็ทำงานได้อยู่โรงพยาบาลได้เดือนกว่าว่าซั่น ลาวก็เลยถูกส่งตัวเปลี่ยนกับแม่บ้านไป บาดนี้ก็ลาวก็ไปทดสอบ บ่เห็นลาวกลับมาแหม แสดงว่าลาวผ่านหน้ากาก ลาวได้ไปเฮ็ดอยู่วอร์ด อยู่เรดโซนจั่งซี้นะ แม่บ้านกลับมา แม่บ้านก็มารับผิดชอบอยู่สองเบย์ สองเบย์ ตอนแรกจากมันมีสี่คน บัดก็เอาผู้ละสอง ผู้ละสองเบย์ สองเบย์ เพราะมันเหลือสาม HCA นะคะ ก็โอเคนะคะ ก็โอเคเรียบร้อย ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ ก็ถือว่าเที่ยวหน้า คันคราวหน้านะคะ คันเขาบอกว่าเขาสิส่งแม่บ้านไปทำงานอยู่เรดโซน แม่บ้านก็สิมีบอกเขาได้ว่า มีเหตุผลว่าเป็นหยังฉันค่อยไปบ่ได้ เพราะว่าฉันไปทดสอบอันหน้ากากแล้ว ไปทดลองอยู่อันที่แมชชีนกับอันเครื่องอันนี้แล้ว มันบ่ผ่าน ฉันบ่ผ่าน เขาก็สิมีเรคคอร์ด เขาก็สิมีบันทึกไว้จั่งซี้นะ มีชื่อ มีนั่นมีนี่ เขาเฮ็ดตามคอมพิวเตอร์ถิ่มไว้จั่งซี้นะ แล้วก็บ่ผ่านก็แปลว่าบ่ได้เอิ้นอีก <laughs> โอ้ย กะตอนนี้นะคะ กะสถานการณ์ที่อยู่โรงพยาบาลก็เป็นวอร์ดก็ติดโควิดหลายนะคะ แบบว่าลางคันที่วอร์ดที่เป็นกรีนโซนก็คือกรีนวอร์ดก็คือบ่มีผู้ใดเป็นโควิดเลย คันอัมเบอร์ก็ยังมีคนไข้ อาจสิเป็นโควิดคอนแทค คือไปสัมผัสไปนี่กับคนที่เป็นโควิด แต่บ่ฮู้ว่าเจ้าของเป็นไป กำลังเช็คอยู่ แล้วก็เป็นโควิดนำจั่งซี้นะ บางคนก็มีนะคะ ประวัติโควิดหาย เป็นโควิดแล้วก็หาย ก็ป่วยมาอยู่โรงพยาบาลก็ยังมีอีกนะคะ บัดแต่ว่าวอร์ดที่เป็นเรดโซนเลยเนี่ย เขาก็ยังให้เฮาต้องแบบ ต้องใส่หน้ากากดีๆ จั่งซี้นะ ส่ำอัมเบอร์นี่ก็ยังมีคละ อัมเบอร์ก็คือจั่งว่าส่ำสิเป็นโควิดโคหยัง อันที่ว่าคอนแทคจั่งซั้นจั่งซี้ เขาก็เอาไว้ในคิวบิเคิลห้องแยกต่างหากจั่งซี้นะ บัดก็สิมี ส่วนอันเบก็สิมีคนป่วยธรรมดา คือว่ายังคละกันอยู่จั่งซี้ ถามว่าพนักงานป่วยบ่ ติดโรคบ่ ติดนะคะ พนักงานก็ติดนะคะ พนักงานก็ติดโรค พนักงาน จั่งนางพยาบาลจั่งซี้ ก็ติดคือกัน ติดเขาก็ไอโซเลต หยุดไป 2 อาทิตย์ แบบว่าต้องรักษาตัวเจ้าของอยู่บ้านจั่งซี้ จั่งพนักงานที่เป็น HCA ก็ติดจั่งซี้นะคะ ก็ต้องรักษาตัวอยู่บ้าน หรือคนมีอาการคือว่า คันเริ่มมีอาการ มีเป็นไข้ เป็นไข้ไอ แล้วก็มีหลายๆ อย่าง คันว่าเริ่มเป็นไข้นี่ต้องหยุดทำงานเลยนะคะ หยุดทำงานซะก่อน คันมีหม่องตรวจได้ก็ไปตรวจ คันไปตรวจแล้วบ่ติดก็ให้กลับมาเฮ็ดงานใหม่จั่งซี้นะ คันตรวจแล้วบ่ติดก็ต้องไอโซเลตอยู่บ้านจั่งซี้ คือล็อกดาวน์เจ้าของอยู่บ้าน แยกกับ คันบ้านหลังน้อยๆ จั่งซี้ แม่บ้านก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว คันแม่นผู้หนึ่งติดก็สิขังไว้อยู่ในห้องผู้เดียว สิเข้าห้องนงห้องน้ำก็ทำความสะอาดอย่าง เพราะมันเข้าห้องน้ำนำกันจั่งซี้นะ ก็คนก็ยังติดหลายนะคะ เพราะว่าแม่บ้านจักสิว่าจั่งใด คือจั่งเว้าเรื่องแม่บ้านอยู่เมืองพลีมัธนะคะ แล้วก็อยู่รอบนอก บาดมันสิติดหม่องทางไปเดินออกกำลังกาย คือ Nation Park ที่ว่าเป็นธรรมชาติ แหล่งธรรมชาติไปเดินออกกำลังกายจั่งซี้นะ บาดนี้ก็เมื่อวางวันเสาร์ วันเสาร์ที่นี่ วันเสาร์ที่ผ่านมานี่ มื้อวานนี่ เออ มื้อวางวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ รถหลายหลาย ทางน้อยๆ ทางถนนหลุมรถสลับหลีกกันนั่น ทางนั้นนี่ รถหลายหลาย ไปจอดรถ คนพากันไปย่างวื่นวื่นวานไปเอาบุญหลายหลาย จนแม่บ้านยังตื่น แม่บ้านเลยว่า ป๊าด สิว่าให้มันติดจักสิว่าจั่งใดแล้ว อันเขาก็แบบว่ารัฐบาลก็ว่าบ่ให้ออก บ่ให้ขับรถไกลบ้านเกิน 5 กิโล 5 ไมล์ ประมาณ 6 กิโลจั่งซี้นะ บ่เกินประมาณ 5 ไมล์ คันถูกจับถูกหยัง แบบว่าคันเขาบ่ให้มีปาร์ตี้ เขาบ่ให้มีนั่นมีนี่นะคะ คันเกิดว่านี่หรือไปเมือง ไปนอกเมือง ไปนั่นไปนี่โดยที่บ่มีเหตุผล ก็ถูกจับนะคะ จับแล้วก็ปรับ คำว่าถูกจับนี่คือถูกจับปรับนะคะ จับปรับเสียเงิน 200 กว่าปอนด์นะคะ มันก็ต่อหัวนะคะ ต่อหัว <laughs> บ่แม่นครัวละนะคะ นี่ล่ะก็เลยแบบ เออ ก็ตอนนี้สิทำได้ แม่บ้านทำได้ตอนนี้จั่งซี้ก็คือไปทำงาน กลับมาบ้าน แล้วก็อยู่ล็อกดาวน์อยู่ส่ำนี่ล่ะค่ะ ต้องหาแนวเฮ็ดคือว่านั่นล่ะ แม่บ้านก็คือว่าไปทำงาน แม่บ้านกลับมาก็มีแนวเฮ็ด คือลูกก็บ่ได้ไปโรงเรียนนะคะ แบบ เพราะว่าเขาก็ล็อกดาวน์ เขาบ่ได้ไปโรงเรียน ถึงเป็น key worker เขาว่าให้ลูกไปได้ แม่บ้านก็บ่ได้ให้ไปดอก แต่ว่าเขาเรียนออนไลน์ เขาก็สิมีการบ้านมีงานอยู่นี่ เขาก็มานั่งเฝ้านั่งคุมเขาให้เขาเฮ็ดจั่งซี้นะ แล้วก็ไปซื้อกับข้าว แม่บ้านก็แก้เซ็งกับลูก พาโซฟีเฮ็ดกับข้าว พาโซฟีเบกขนมปัง เบกขนมปัง เบกเค้กจั่งซี้นะ อบเค้ก อบนั่นอบนี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็นี่เฮ็ดไป เอาจั่งใดก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ สู้ๆ นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน แม่บ้านก็บ่รู้ว่ามันสิโดนไปส่ำใด เอา แม่บ้านได้ฉีดยาโควิดแล้วนะคะ สิฉีด <laughs> บ่แม่นฉีดยาโควิด ฉีดวัคซีนนะ ไฟเซอร์อิหยังนี่ล่ะ แต่ว่าเหลือเข็มที่ 2 นะคะ แม่บ้านยังทันได้ไป แม่บ้านกะว่าสิไปรอสิ้นเดือนนี่ล่ะ แม่บ้านจะไปฉีดเข็มที่ 2 นะคะ แต่ในครอบครัวนี่ก็มีแม่บ้านได้ฉีดผู้เดียว ลูกเต้าก็ทันได้ฉีด สามีก็ทันได้ฉีดนะคะ ก็เลยแบบที่แม่บ้านได้ฉีด เพราะว่าแม่บ้านทำงานอยู่กับคนป่วยจั่งซี้นะ ได้สัมผัสได้พ้อกับคนป่วยหลายกว่า มีโอกาสได้ติดกว่าจั่งซี้นะ เอ้า พูดไปแป๊บจะ 18 นาทีแล้วเหรอ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็ยัง ตอนนี้ก็โครงการนะคะ เว้าไปไหนจักหน่อยก่อน เพราะว่ามันก็สิล็อกดาวน์เนาะ คำว่าล็อกดาวน์แล้วหยุดบ่ได้ไปไส บ่ฮู้ว่าเขาสิเปิดอีกยามใด ก็มีแพลนนะคะว่า สิปลูกผัก ปีนี้สิปลูกผัก ตั้งใจปลูก ปีที่แล้วบ่ได้ตั้งใจปลูก เพราะว่าเขาล็อกดาวน์ ก็อยู่ ตอนแรกก็สิไปนั่นไปนี่บ่ได้ไป ซุปีแม่บ้านบ่ได้ตั้งใจสิปลูกผักจักเทื่อนะ เพราะว่ายามปิด ยามซัมเมอร์ ยามหยังซี้ หรือยามสปริง สิไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ บ่ได้ตั้งใจสิปลูกผักปลูกดอกไม้จั่งซี้นะ บาดมาปีแรก ปีที่แล้วได้ปลูกหลาย ปลูกแล้วก็ มันก็ขึ้นนี่ <laughs> มันก็นี่ ปีนี้ก็เลยสิตั้งใจปลูก เดี๋ยวสิไปเฮ็ดสวนปลูกผักขึ้นกว่าเก่า แล้วก็คือจั่งว่าไดเอทกับโฟกัสกับน้ำหนัก บาดนี้ก็คือว่ามันบ่ได้ไปไสแล้ว แล้วมันบ่ได้ไปนั่นไปนี่ ก็เอาโฟกัสกับน้ำหนัก ให้น้ำหนักลด ออกกำลังกาย มีเวลาสนใจเจ้าของมากขึ้น <laughs> เรื่องกลับเมืองไทยก็แม่บ้านก็คิดนะคะ เพราะว่าก็คิดฮอดบ้านเนาะ คิดฮอดพ่อกับฮอดแม่ จักยามใดสิได้พ้อกันอีก กลับไปก็สิได้ไป เวลามันน้อย เวลามันจำกัดนะคะ ในการกลับไป แม่บ้านบ่ได้กลับไปโดนๆ คือผู้อื่นเพิ่นก็พอสิได้ไปกักตัว แม่บ้านกลับไปก็สิมีเวลาแค่ 4 อาทิตย์ เพราะว่าลูกสามีก็อยู่นี่ เฮาสิไปโดนๆ ก็บ่ได้ ลูกก็น้อย ก็เลยตัดปัญหา ก็เลยตัดใจว่า เดี๋ยวให้มันซามันใด หรือมันจั่งใดค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เบิ่งทรงปีนี้ก็คือสิบ่ได้กลับ ปีหน้าคันโควิดมันนี่ ก็อาจสิได้กลับนะคะ ก็คิดว่านะ ก็หวังนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าซั่น โอ้ย มันจักปีแล้วบ่ได้เมือนี่ <laughs> ก็เป็นห่วงทางบ้านนะคะ เพราะว่าแม่บ้านก็คิดคือกัน คันสมมุติว่าคันตอนนี้มันยังระบาดอยู่จั่งซี้ คันเฮากลับไป เฮาบ่กักตัว เฮาอาจสิไปแพร่เชื้อ หรือเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาเป็นบ่เป็นจั่งซี้นะ เป็นบ่เป็นว่าเฮาติดโควิดบ่ บางคนที่ว่าเป็นโควิด ติดโควิดแต่บ่แสดงอาการก็มีนะคะ คือว่าเฮาก็เป็นโตพาหะไปแพร่ให้ผู้อื่น เจ้าของก็เป็นนิดหน่อย อาจสิเป็นไข้เป็นไอนิดๆ หน่อยๆ แล้วก็หายมื้อสองมื้อ บ่ได้เป็นหนัก ก็เป็นพาหะไปติดผู้อื่นจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เป็นห่วง คันสิกลับไปเมืองไทยก็ย้านเอาไปติดครอบครัวเจ้าของจั่งซี้นะ แบบว่าก็คิดหลายอย่างอะ คิดหลายๆ อย่าง <laughs> แฮ่งเบิ่งข่าวแฮ่งย้าน ถามว่าแม่บ้านย้านบ่ไปทำงาน ทุกคนก็ย้านเบิดล่ะค่ะ คันย้านติด แต่ว่าเฮาก็รู้จักอยู่ว่าเฮาป้องกันตัว ป้องกันจั่งใด คือจั่งว่าเขาให้ใส่หน้ากาก แม่บ้านก็ใส่หน้ากากตลอดเวลา เขาให้ล้างมือ ไปจับนั่นนี่ก็ต้องล้างมือบ่อยๆ ถามว่าเว้นระยะห่างบ่ ไปเฮ็ดงานมันบ่ได้เว้นดอกค่ะ กับคนป่วยมันก็ต้องไปจับไปนั่นไปนี่กันคือเก่า แต่เฮาก็ฮู้ว่าคันเขาได้เช็คโควิดแล้วว่าเขาบ่ติด เฮาก็แปลว่าเขาฟรีจั่งซี้นะ ก็เฮาก็ไปนี่ได้ แต่ว่าคันถามว่าเป็นอัมเบอร์ได้ไปเข้าไปใกล้บ่ ก็ได้ไปนะคะ คนที่ว่ามีคอนแทคโควิด แม่บ้านก็ยังได้เข้าไป กับใส่หน้ากาก ใส่นั่นใส่นี่ เข้าไปจะไปสัมผัสคือเก่า ก็ได้ไปสัมผัส แต่ว่าเฮาก็ต้องล้างมือ คันอยู่บ่เกิน 15 นาทีหรือจั่งใดซี้ เขาก็ว่ามันก็มีโอกาสติดน้อยจั่งซี้นะ ตามที่เขาว่า <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าส่ำใด <laughs> แต่ว่าทุกคนก็ย้านล่ะ เข้าไปตอนนั้นที่ว่าคนป่วยเนาะ เป็นคอนแทคโควิด คือว่าไปสัมผัสไปนั่นไปนี่กับคนที่เป็นโควิด แต่ว่าก็รอผลตรวจว่าเป็นบ่เป็น เข้าไปจั่งซี้ ก็ต้องเข้า เพราะว่าเขาบ่สามารถสิเข้าห้องนงห้องน้ำได้ บ่สามารถสินี่ได้ เขาก็ต้องไปเปลี่ยนแพดเปลี่ยนหยัง ไปเทิร์น ไปจับไปพลิกเขาจั่งซี้นะ เข้าไปแล้วก็ว่ามันสิบ่หายใจพู้นละ ย้านบ่หายใจแฮงพู้นละ ย้านอันนี้หลาย ก็ค่อยฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวซอยกันเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ออกมา เว้าแล้วก็ถามว่าเช็คอุณหภูมิลาวเป็นจั่งใดว่าซั่น ถามกันกับพวกหมอพวกอัน HCA นำกัน ก็ว่า เออ ลาวบ่มีไข้เด้ว่าซั่น บาดนี้ได้ยินเสียงลาวไอ ลาวไอเด้ว่าซั่น ลาวขี้ไหลพร้อมว่าซั่น ลาวท้องเสียพร้อมว่าซั่น เพราะว่ามันมีอาการจั่งซี้นะ เสียอย่างเดียวลาวบ่มี คือลาวบ่ได้มีไข้จั่งซี้นะ ก็เลยว่า เออ อาจสิบ่เป็นหยังดอกติ ลาวอาจสิบ่เป็นดอก ก็เว้ากันแบบประมาณจั่งซี้ล่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆ นะคะ รักษาสุขภาพหลายๆ นะคะ อย่าให้โรคภัยมาเบียดเบียน ก็ขอเป็นกำลังใจแรงใจสู้ไปนำกันนะคะ คันแม่บ้านบ่ได้ทำงาน แม่บ้านก็แม่นเป็นประสาทอีกล่ะ คือตอนนั้นที่ว่าล็อกดาวน์ปีที่แล้ว ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วที่ว่าล็อกตั้งแต่ใหม่ๆ อยู่นี่ ปิดอยู่ 3 เดือนนะ โอ๊ย มันสิเป็นประสาท จักสิเฮ็ดหยังก็สิมุ่มมื้อมุ่มแลง ไปเฮ็ดงานก็ยังพอได้เปิดระบายหูระบายตา ยังได้ไปทำงานกลับมาบ้าน ไปทำงานกลับมาบ้าน จนฝัน ฝันว่าได้ไปทำงาน มันปานนั้นเด้ มันบ่ได้ไปไสหลาย มันบ่ได้เห็นอิหยังหลายจั่งซี้นะ เห็นแต่ส่ำนี้แล้วก็โอเคนะคะ คันถือว่าอยู่ดีมีแฮงก็อันนี้ล่ะ อย่างน้อยๆ แม่บ้านก็ยังมีงานทำจั่งซี้นะ ก็ยังบ่ได้ตกงาน บางคนเขาก็ตกงานก็หลายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ สู้ๆ ไปนำกัน จักยามใดแล้วมันสิเซาโรคนี้ก็ได้ ก็ขอให้ภาวนาให้มันหายเร็วๆ นะคะ ให้โรคโควิดมันหายไปจากโลก อยากไปใช้ชีวิตคือเก่า แต่ยังจักมันโดนส่ำใดมันก็สิได้ไปใช้ชีวิตคือเก่า <coughs> ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ Thank you for watching my video นะคะ If you like, please forget please like, please share and subscribe please. <laughs> คันมักวิดีโอแม่บ้านก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจแม่บ้านก็สิมาแชร์ประสบการณ์ที่แม่บ้านได้ไปทำงาน ไปเห็นจั่งใดก็สิมาเว้าสู่กันฟังนะคะ หรือสิเว้าชีวิตประจำวันว่าเฮ็ดอิหยังแหน่นี่ล่ะเพื่อเป็นการระบาย <laughs> therapy นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ